ตอนนี้เวลาที่จะยิงแอด GMV Max ใน TikTok Seller เนี่ยมันจะมีอยู่ค่าหนึ่งเรียกว่าค่า ROI คนเป็นมือใหม่หลายๆคนเนี่ยแล้วเราจะตั้งค่าตัวนี้ให้มันเหมาะสมยังไง ถ้าใครไม่รู้พี่นุกมีเครื่องมือตัวหนึ่งจะสอนใช้งานว่าเราจะต้องมาปรับใช้กับค่า ROI ของเราได้ยังไงดี ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
เริ่มต้นให้เข้าที่เว็บไซต์ digitalnook.co.th หลังจากนั้นคลิกปุ่มซ้ายบนเราจะเจอคำว่าเครื่องมือหาต้นทุนซื้อโฆษณา TikTok หลังจากนั้นก็ใส่ข้อมูลลงไปเลยครับ ยกตัวอย่างว่าสินค้าของเราเนี่ยราคาอยู่ที่ 390 บาทนะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้ ต้นทุนสินค้าเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น 120 บาท และยกตัวอย่างว่าหมวดเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ค่านายหน้าอันเนี้ยเราจะใส่เท่าไหร่เช่นสมมติว่า5%แล้วก็ค่ากล่องมีอยู่ที่ 10 บาท เราใส่ลงมา เขาก็คำนวณมาให้ทุกอย่างเลยนะครับว่ามันจะโดนค่าธรรมเนียมอะไรบ้างนี้ให้ลองปรับใส่ตัวเลขนะตามที่ต้องการ แต่ถ้าแนะนำง่ายๆนะให้ทุกคนนะครับตั้งราคาเป็น 3 เท่าของต้นซึ่งข้อมูลทุกอย่างตัวนี้พี่นุกอัปเดตไว้ล่าสุดและสำคัญที่สุดคือคำว่า ROAS ในภาพหลักการของพี่นุกก็คือเราเหลือกำไรสุดท้ายก่อนยิงแอดเท่าไหร่เราจะให้ครึ่งหนึ่งนั้นเป็นต้นทุนต่อการซื้อตัวอย่างเช่นกำไรสุดท้ายมันคือ 185 บาทดังนั้นครึ่งนึงก็คือประมาณ 92 บาทของ ROAS นั้นจะมีความใกล้เคียงกับคำว่าเอาคือเอายอดขายตั้งและหารด้วยค่าโฆษณาซึ่งเคสนี้เราจะเอา 390 หารด้วย 92.59 มันก็จะได้ ROAS ออกมาอยู่ที่ 4.21 ครับเราสามารถเอาค่านี้ไปใส่ได้เลย ถ้าสมมติว่า ROI ออกมาจริงๆแล้วมันมากกว่านี้แสดงว่าโฆษณาของเราดีมากแต่ถ้าแย่กว่านี้ก็ไม่โอเคแล้วนะ
เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะว่าการหาค่า ROI เพื่อเอามาใส่ในการยิงแอด GMV Max นั้นเป็นยังไง แต่ถ้าใครอยากจะลงลึกไปมากกว่านี้ พี่นุกมีคอร์สสอนสดใครสนใจทักไลน์ได้เลยที่ @DigitalNookAcademy ครับ